เราทุกคนมีฮับบ้าบับบ้า แต่คิมเบอร์รี่ได้เล็กที่สุดเลยและเธอจะเริ่มเป็นคนแรกฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันสามารถปั๊มมะฝรั่งให้ใหญ่เท่าของฟีบี้ได้อีกนิดเดียวแป๊บหนึ่งนะ ดูสิ มันใหญ่มากๆเลย คิมหยุดได้แล้ว หมากฝรั่งของฉันมันกำลังพุ่งหายไปแล้วโอ้ กลับมาแล้วแต่เล็กเหมือนเดิม ช่างเถอะลองแบบนี้ก็ได้ อืม อร่อยมากและเป่าลูกโป่งได้ด้วย แมรี่ตาเธอแล้ว ได้เลยมาลองกัน ฉันมีฮับบ้าบับบ้าขนาดปกติ และฉันไม่แบ่งหรอกนะ อืมอร่อยจังเลย โอ้ไอเดีย ฉันจะตัดหมากฝรั่งที่เหลือของแมรี่และเอามากินเองตอนที่เธอไม่ได้มอง อะไรอะ คิม ไม่อายบ้างเหรอมันเป็นหมากฝรั่งของฉันนะ โทษทีอดใจไม่ไหวนะ รู้อะไรไหมฉันจะเอาคืน นี่ ให้ตายเถอะ ฟีบี้ตาเธอแล้ว ได้เลยฉันมีหมากฝรั่งเยอะมาก และฉันได้ฮับบ้าบับบ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยากเอาออกมาให้หมดเลย ว้าวมันยาวมาก ฉันจะได้เคี้ยวหมากฝรั่งนานๆ ต้องอย่างนี้สิ ฉันมีหมากฝรั่งที่กินได้ตลอดทั้งปี ฉันมองไม่เห็นเธอเลยฟีบี้มันใหญ่มากมาช่วยกินดีกว่าโอ้ หยุดนะ ไม่จำเป็นต้องช่วย สัตว์ประหลาดหมากฝรั่งหนีแล้วพวกเธอหนีไปแล้ว ตอนนี้ฉันได้กินอย่างสงบ โอ้ไม่นะมันคือทาคิสรสเผ็ดนะ แม้ฉันจะโชคดีกว่าใครก็ตามเพราะมันเล็กมาก ฉันได้ทาคิสขนาดกลาง ส่วนฉันได้ทาคิสถุงใหญ่ มันเผ็ดมากๆฉันกลัว คิมเธอเริ่มก่อน โอเคมาลองกัน อืม จริงๆทาคิสอร่อยมากๆแต่เผ็ดมากเลย มีไฟอยู่ในปากฉันแมรี่ช่วยด้วย ตอนนี้ล่ะตอนนี้นักดับเพลิงตัวน้อยมาแล้วพร้อมนะ เปิดน้ำ โอ้ย ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะแมรี่ ทีนี้ก็ฟีบี้แล้วใช่ฉันเอง แต่ถ้าคิมทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกัน จริงๆด้วยมันอร่อยมาก แต่ตอนนี้มันเผ็ดมากๆเลย ไฟแรงมากเราจะดับมันได้ยังไงแต่ว่าทำป๊อปคอร์นดีกว่า โอ้ฉันได้ยินเสียงข้าวโพดระเบิดเสียงไปเลย อืมอร่อยจัง แมรี่ตาเธอแล้วอย่าลืมซองใหญ่ๆของเธอสิ ไม่ลืม ก็ได้ฉันจะกินฉันไม่มีทางเลือก เพื่อนๆทำได้ฉันอาจทำได้ดีกว่าสาวๆ ตอนนี้ฉันยังทำได้อยู่ โอ้ไม่นะ เผ็ดมากๆเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือไก่เหรอ เจ๋งไปเลย ของกินรสเผ็ดก็มีประโยชน์นะ เฮ้ยป๊อกกี้กล่องเล็กมากๆเลยน่าเศร้าเวะ ส่วนฉันได้กล่องขนาดกลาง ส่วนฉันได้ป๊อกกี้กล่องใหญ่สะใจและมันคือป๊อกกี้แท่งใหญ่ที่สุดในโลกเราไม่ไหวที่จะลอง งั้นฉันจะเริ่มก่อน เอ๊ะทำไมมีรูล่ะ อะไรอะหนูแฮมสเตอร์กินป๊อกกี้ของฉันไปแล้ว ทำแบบนี้ไม่ได้นะมันคือขนมของฉัน อืมแต่ว่าหนูน้อยน่ารักเกินไปฉันกดมันไม่ลงหรอก มาเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันดีกว่านะ คิมถึงตาเธอแล้ว เอาล่ะมาเริ่มกัน อืมฉันชอบคุกกี้เคลือบช็อกโกแลตแบบนี้จังเลย มันอร่อยมากๆ ฉันอยากกินทั้งหมดพร้อมกัน นี่มันอร่อยเกินบรรยาย เออใช่ ฉันกินหมดแล้วล่ะ ฟีบี้ตาเธอ ในที่สุด โอ้ยหนักจังเลยอะ แต่ว่าทำไมฉันต้องยกมันด้วยกินแบบนี้ก็ได้ เออใช่ อร่อยสุดๆไปเลย ฉันอยากกินป๊อกกี้ขนาดแบบนี้ตลอดไป หยุดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะมันจะล้มอะ มันเกือบทับเราแน่ น่ากลัวนะแต่ว่ากินด้วยกันดีกว่าเพราะมันอยู่ที่หน้าเรา มันอร่อยเกินบรรยาย เห็นด้วย โอ้โหฉันได้เม็ดป๊อปคอร์นถังใหญ่มหึมา ส่วนฉันได้ถังกลางๆไม่แล้ว แล้วคิมล่ะ เฮ้ยฉันได้เล็กจิ๋วอีกแล้วอะ อะไรมีแค่เม็ดเดียวเองเหรอถามจริง อืม แต่ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับมัน ฉันมีถุงมือไอรอนแมน ดูสิ ลำแสงทรงพลัง และมันก็ได้ผลจริงๆ ทีนี้ต้องรับมัน มาเลยมาเลย อ้าม ต้องเข้าปากเป๊ะ อร่อย แต่ว่าน้อยมากๆ ฟีบี้ต่อเลย จริงนะ เจ๋ง เอาล่ะ ส่วนฉันอยากทำป๊อปคอร์นให้เร็วที่สุดในกระทะ ใส่ถังลงไปแล้วก็ปิดฝา แต่มันแปลกๆนะ ต้องปิดฝาสิ โอ้ตอนนี้ก็ได้แล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย รับฝาได้แล้ว แล้วก็มีป๊อปคอร์นเต็มไปหมด อืม อร่อยจังเลย ฟีบี้แบ่งให้ฉันด้วยสินะ ไม่ ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันไม่แบ่งหรอก อืม ขี้งก โอ้จริงด้วย ฉันมีถุงมือไอรอนแมน ฉันจะเผาป๊อปคอร์นของเธอซะโอ้พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ป๊อปคอร์นของฉันจะระเบิดแล้ว คิมเบอร์รี่เธอเป็นคนทำนะ หลบแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ป๊อปคอร์นมากมายมหาศาล ใช่แล้ว สาวๆ กินเลย อืม ขอบคุณนะแมรี่ เธอใจกว้างมากอร่อยจัง
เดียว ดูเหมือนว่าเควนตินตัดสินใจที่ทาสีบ้านแล้วล่ะ ก็ดูเหมือนว่าออกมาจะไม่เลวนะ เก่งมากเลยล่ะ ฉันทาสีบ้านเก่งมากเลยล่ะ โอ้ สวยนะ แต่ว่าสีเปื้อนหน้าแล้วล่ะ แต่เขาไม่หัวเสียเลย ในทางกลับกันมันทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาล่ะ สาดสีลงไปเลย แล้วแมรี่ล่ะ ใช่ แต่เธอทาด้วยสีน้ำยาทาเล็บนั่นเหรอ คงจะเสร็จตอนเธอแก่พอดีนั่นแหละ ดูเหมือนว่าแมรี่จะรู้ตัวแล้วล่ะ หรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเควนตินที่ทาสีเสร็จแล้วนะ โอ้แมรี่ไม่ได้มีแค่จิตวิญญาณในการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังมีไอเดียอีกด้วยล่ะ อ่าฮะใช่แล้ว ดูเหมือนเธอตัดสินใจตกแต่งบ้านด้วยผ้าสีชมพูอ่อนละ สวยงามและนุ่มมากเลย น่ารักจริงๆ โอ้ ฉันชอบจังเลยอะ ดูเหมือนเควนตินตัดสินใจที่ผสมสีฟ้ากับสีขาวล่ะ มันก็ดูสวยดีนะ แต่ว่ามันกระเด็นเลอะไปหน่อยหรือเปล่า ที่แมรี่เลยนะ แล้วก็เวนส์เดย์ด้วย โอ้พระเจ้า เธอไม่สนุกด้วยแน่นอน เควนตินรักษาตัวด้วยนะ เมืองที่น่าขนลุกกำลังไล่ล่าเธอแล้วล่ะ โชคดีนะที่เขาสามารถซ่อนตัวบนหลังคาได้นะ และยังมีเหตุผลดีๆด้วยในการฉลองการรอดตายและทาสีบ้านใหม่แล้ว ด้วยการปักธงมัลติดดวงลงไปเลย สวยมาก แต่ดูเหมือนว่าเควนตินยังไม่พอใจกับบ้านของตัวเองนักนะ แต่เขาก็คิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะ เขาจะทาด้วยสีขาว หืม ฉันสงสัยจังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห นี่มันลูกฟุตบอลนี่ เหมือนมากเลย ฉันสงสัยจังว่าแมรี่จะทำอะไรกับแผ่นซีดีนั่นนะ เดี๋ยวเราได้รู้กัน โอ้โห ใช่แล้วเธอตกแต่งหลังคาของเธอด้วยมัน มันดูแปลกตาและมีสไตล์มากเลย งั้นก็ใส่หัวใจลงไปด้วยนะ สวยมากเลยล่ะ โรแมนติกมากด้วย ดูเหมือนว่าเควนตินก็ตัดสินใจที่ตกแต่งหลังคาเหมือนกันนะ แต่เขาจะใช้โพสต์อิทแทนล่ะ มันจะออกมาเป็นยังไงนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหน้าต่างบานที่สองนะ มันดูเหมือนบาสเกตบอลเลย แต่ว่าขาดอะไรไปอยู่ล่ะ โอ้ เควนตินมีวิธีแก้ปัญหาแล้ว ก็คือห่วงบาสเกตบอลยังไงล่ะ มันดูดีและสปอร์ตมากเลย และเล่นกับลูกบอลจริงๆจะยิ่งสนุกมากกว่านะ โอ้ ไม่ใช่การโยนที่ดีที่สุดเท่าไหร่ และดูเหมือนว่าเวนส์เดย์ไม่ชอบกีฬาเท่าไหร่เลยนั้นเนี่ย ครั้งหน้าเควนตินต้องระวังเพื่อนบ้านมากกว่านี้นะ เอาล่ะเวนส์เดย์ก็ตัดสินใจตกแต่งบ้านเหมือนกัน ใช่แล้วไม่ใช่สีที่สว่างที่สุด แต่เป็นสไตล์ของเธอนั่นเอง และแน่นอนจะขาดลูกกรงตรงหน้าต่างได้ยังไงล่ะ แล้วเธอจะทำอะไรต่อนะ คอยดู ดูเหมือนว่าติงถือดาบมาล่ะ แล้วทำไมต้องการมันล่ะ ใช่แล้วเวนส์เดย์ต้องตกแต่งมันด้วยหลังคานั่นไงล่ะ ดูเหมือนว่าเธอยังมีไอเดียอยู่อีกนะ ใช่แล้วตาหน้าขนลุกขนลุกอีกหน่อยต้องเข้ากันแน่นอน ดูเหมือนว่าบ้านทุกหลังจะพร้อมแล้วล่ะ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถไปตกแต่งสนามบอลกันได้แล้วล่ะ เอาล่ะ เวนส์เดย์ตัดสินใจเริ่มด้วยหอก แล้วก็ประดับด้วยค้างคาว มันก็สวยงามในแบบของมันเองนั่นแหละนะ และยิ่งมีตัวช่วยเหมือนติงด้วย เธอช่วยได้ดีมากเลยล่ะ แล้วจะขาดต้นไม้ไปได้ยังไงล่ะ แต่เธอคงไม่คิดว่าเวนส์เดย์จะไม่ตกแต่งอะไรเลยใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าไม่ จะขาดลูกตาที่น่ากลัวแบบนี้ได้ไงล่ะ แล้วทำไมเธอต้องใช้พลั่วกับกระดูกด้วยนะ เธอกำลังเอามันไปรดน้ำและพรวนดินงั้นเหรอ โอ้ น่าแปลกจังเลย แล้วก็ตอนนี้รดน้ำด้วย ฉันกลัวจังเลยจะเกิดอะไรขึ้น พระเจ้า มันกำลังโผล่ขึ้นมาจากดินแล้วล่ะ น่ากลัวจริงๆเลยอ่าฮะ ใช่แล้วจะไม่มีกล่องจดหมายรูปโลงศพได้ยังไงล่ะ ใช่แล้วเวนส์เดย์สไตล์จริงๆด้วย หลอนๆ แต่มีสไตล์นะ เควนตินตัดสินใจที่ตกแต่งสวนด้วยไม้ตีฮอกกี้ละ หนุ่มนักกีฬาของเราเราต้องมีธงด้วย มันดูดีมากเลยล่ะนะ แต่ต้องทาสีสนามด้วย ไม่เข้าใจเหรอ เดี๋ยวจะได้รู้เรื่องนี้ล่ะ ดูสิ นี่มันสนามฟุตบอลชัดๆเลย ดูเหมือนว่าเควนตินจะไม่พอแค่นี้นะ อ๋อใช่แล้ว เขาตัดสินใจติดตั้งประตูด้วย เอาละพอมีประตูแล้วก็ต้องลองใช้สนามด้วยสิ เอาเลย เควนตินเธอทำได้เราเชื่อในตัวเธอ เร็วเข้าเร็วเข้า และมันก็เข้าไปแล้วล่ะ เก่งมากๆเลย ยินดีด้วยนะเควนตินโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสะดุดอะไรเหรอ โอ้ดูเหมือนเป็นถังเล็กๆนะ แต่ด้วยความฉลาดของเควนตินเขาสามารถเป็นเป็นกล่องจดหมายรูปกบตัวใหญ่ได้ละ ดูสิมันง่ายมากเลย เอาล่ะแล้วแมรี่ล่ะ อ๋อใช่แล้วแมรี่ตัดสินใจเริ่มจากกล่องจดหมายล่ะ แต่มันไม่ง่ายแค่นั้นนะ เธอตกแต่งมันด้วยรูปนกฟลามิงโก โอ้ใช่ ทั้งสร้างสรรค์และสวยงามมากเลยอะ แล้วจะขาดของเล่นนุ่มๆอย่างฮักกี้วอกกี้ได้ยังไงล่ะ มันน่ารักมากเลยนะ แล้วก็หัวใจสีชมพูแทนต้นไม้ด้วย นอกจากนี้เธอยังมีธงรูปหัวใจมาประดับด้วยนะ ดูสิน่ารักมากเลย สีชมพูเต็มไปหมด จากนี้เธอสามารถปูผ้าบนสนามหญ้าได้แล้ว และใช้เวลาตรงนี้อย่างเพลิดเพลินได้เลย มีทั้งหมอนและก็สมุดไดอารี่ด้วย เธอสามารถเขียนอะไรก็ได้ที่เธอต้องการที่นี่ แต่สิ่งที่มาทำลายความสงบสุขนี้ก็คือการฝึกซ้อมฟุตบอลของเควนติน โอ้ โอ้โห ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านจะทะเลาะกันแล้วล่ะ แต่เวนส์เดย์ไม่สนใจสักนิดเลยเธอกำลังมีความสุขที่สนามหญ้าของเธออยู่นะ มันสะดวกสบายมาก ก็แน่นอนว่ามีติงมาเสิร์ฟค็อกเทลที่แสนอร่อยแบบนี้ด้วยล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งภายในกันแล้ว โอ้ ต้องรีบแล้วล่ะ ฉันอยากตกแต่งข้างใน มาดูกันว่าเวนส์เดย์จะทำอะไรบ้าง เธอตัดสินใจทาสีดำเข้มๆลงไปน่ะที่กำแพง มันดูขนลุกมาก แต่ก็เหมาะกับเวนส์เดย์ดีนะ ตอนนี้ก็การตกแต่งด้วยค้างคาว เห็นไหม มันดูน่ารักมากเลย ทาสีลงไปแล้วก็ออกมา โอ้ดูสิติงกำลังทำบ้านให้ตัวเองเหมือนกันแหละ น่ารักมากเลยอะโอ้ฉันหมายถึงหน้าขนลุกนะ เวนส์เดย์ตัดสินใจที่ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย เป็นโต๊ะที่ทำจากยางรถยนต์เก่าๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยโคมไฟเก่าๆด้วย และหัวกะโหลกที่มีต้นไม้ และอีกโต๊ะจะมีเชิงเทียนเก่าๆตั้งอยู่ แล้วจะขาดไฟสวยๆได้ยังไงล่ะ อืม และอะไรอีกดีนะ อ๋อ เธอแขวนไฟด้วยล่ะ น่ารักมากเลยเข้ากันสุดๆ แล้วจะขาดใยแมงมุมได้ยังไง และแน่นอนมันยากที่จะจินตนาการถ้าสถานที่แห่งนี้ไม่มีลูกแก้วทำนายดวงชะตานะ เธอมีวิธีน่าสนใจในการสื่อสารกับที่บ้านด้วยล่ะ เราฝากบอกสวัสดีกับที่บ้านอดัมส์ด้วยนะ แล้วเควนตินล่ะ เขาเริ่มจากการทาสีบ้านเหมือนกันล่ะ และเขาก็ตัดสินใจติดสติกเกอร์ที่เป็นรูปตัวเลโก้ มันต้องดีกว่าเวนส์เดย์แน่ๆ ตอนนี้ติดลงไปเลย หืม แล้วทำไมเขาต้องใช้กาวด้วยนะ ฉันคิดว่าเขาทำอะไรบางอย่างที่น่าสนใจล่ะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลามนุษย์เลโก้ตัวใหญ่ โอ้ว้าว มันดูไม่ธรรมดาและสวยมากเลยล่ะ เควนตินกำลังทำที่แขวนจากเลโก้และที่วางสำหรับที่ชาร์จและก็หูฟังด้วยล่ะ มันดูสวยงามและสร้างสรรค์มากเลย จริงๆนะ แต่จะทำยังไงที่เหลือล่ะ อ๋อใช่แล้ว เขาเอามันไปใส่ในกรอบรูปของมนุษย์เลโก้ล่ะ ดีมากๆเลย เก่งมาก นอกจากนี้เควนตินยังตัดสินใจที่จะขุดเพชรจากไมน์คราฟต์ไว้ที่ผนังด้วย และวางกล่องไดนาไมต์ไว้ที่มุมห้องด้วยล่ะ แต่ว่ามันเจ๋งมากๆเลยล่ะ แต่ยังขาดอะไรไปอยู่นะ ใช่แล้วจอยสติ๊กและคอนโซลสำหรับไมน์คราฟต์ไง เควนตินมันเริ่มจะมืดแล้วล่ะ เธอว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ โชคดีที่เควนตินมีโคมไฟที่สเก็ตบอร์ดด้วยล่ะ มันเจ๋งมากๆเลยล่ะ เห็นไหมล่ะเก่งมาก ติดลงไปเลย แล้วก็เปิดไฟ
Wow!
เอาล่ะ แมรี่เป็นยังไงบ้างนะ ถึงเวลาที่เธอต้องตกแต่งบ้านแล้วล่ะ เธอใช้สีชมพู เยี่ยมมากๆเลยล่ะ แล้วเพิ่มการตกแต่งที่หรูหราสักหน่อยดีไหมล่ะเธอ โอ้สีเลอะหน้านิดหน่อยนะ โอ้ใช่แล้วแบบนี้แหละ เข้ามากเลยล่ะ มันดูน่ารักและฟุ้งฟิ้งมากๆ แล้วก็พรมขนฟูๆด้วยแมรี่เก่งมากๆเลยเธอคิดได้ยังไงเนี่ย ใช่แล้ว แล้วก็กระจกด้วยนะ มีขนน่ารักฟุ้งฟิ้งอย่างนี้อีกแล้วล่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ มีชั้นวางของด้วยล่ะ น่ารักจังเลย ฉันชอบมาก แต่ว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ ใช่แล้ว โปสเตอร์รูปยูนิคอร์นยังไงล่ะ เป็นการตกแต่งผนังที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ แล้วก็จะขาดเตาเล็กๆอย่างนี้ไปได้ยังไง มันน่ารักมาก อ้าวไฟสวยๆก็เป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย โอ้โห ดูสิ แมรี่อบคุกกี้สำหรับการฉลองการสิ้นสุดการ renovate ด้วยล่ะ เธอตัดสินใจจัดปาร์ตี้น้ำชากับฮักกี้วอกกี้ของเธอล่ะ ฉันคงคิดว่าพวกเขาคงไม่เสียใจที่พวกเขาได้น้อยกว่านะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มปาร์ตี้น้ำชาแล้ว กินเลยเด็กน้อย อืม อร่อยจังเลย อ่าใช่แล้ว เอาล่ะ ทุกคนตกแต่งภายในเสร็จแล้ว งั้นก็เราไปกันต่อเลย ดูเหมือนว่าแมรี่กำลังสร้างบ้านให้สัตว์เลี้ยงของเธอล่ะ ดูสิ ของเล่นที่เธอทำออกมา มันจะเป็นยังไงนะ แมวน้อยต้องมีความสุขมากแน่ๆเลย โอ้ แล้วก็ยูนิคอร์นด้วย ตั้งลงไปเลย ดูน่ารักมาก แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะ จะขาดเปลสำหรับอาบแดดไปได้ยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าแมรี่กำลังทำผ้าม่านแสนสวยให้มันด้วย สีชมพูสวยจังเลย แมวน้อยต้องมีความสุขแน่นอน ลองฟังดูสิว่ามันกำลังส่งเสียงครางหวานๆแบบไหนออกมา แมรี่เกิดอะไรขึ้น เธอกลัวอะไรงั้นเหรอ ใช่แล้วมันคือหนู แต่มันไม่ใช่หนูท่อนะ แต่เป็นสัตว์เลี้ยงของเควนตินนะ ฉันสงสัยจังว่าเควนตินจะตกแต่งบ้านยังไงกันนะ ใช่แล้วจะขาดอุปกรณ์กีฬาได้ยังไงล่ะ ฉันไม่แน่ใจว่าหนูจะต่อยนวมได้หรือเปล่านะ แต่มันต้องชอบแน่ๆ เธอตกแต่งให้หนูจริงๆกันเหรอเควนติน มีแต่ของที่เธอชอบทั้งนั้นเลย โอ้ใช่แล้วเธอนึกออกแล้วว่าต้องตกแต่งให้หนูนะ มีทั้งล้อ แล้วก็เปลนอนที่หน้าตาเหมือนรถยนต์ ฉันแน่ใจว่าเคนตินตัวเล็กกว่านี้เขาคงมีความสุขที่ได้อยู่บ้านหลังนี้แน่ๆเลย แต่ดูเหมือนว่าหนูก็ดีใจเหมือนกันนะ โดยเฉพาะกับรถคันนี้น่ะ ดูสิมันสวยมากเลย เธอชอบรถคันนี้ไหม ไปเที่ยวกันเถอะ ใช่แล้วฉันรู้ว่าเธอชอบ แล้วเวนส์เดย์เป็นยังไงบ้างล่ะ ติงก็อยากให้เธอตกแต่งบ้านให้มันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ และเวนส์เดย์ก็เริ่มด้วยการตกแต่งภาพเหมือนของติง แล้วก็วางที่นอนแล้วก็ห้องน้ำด้วย แล้วก็ครีมทามือ เป็นห่วงเป็นใยกันจริงๆ แล้วติงต้องการอะไรอีกล่ะได้เวลาขึ้นบ้านใหม่แล้ว โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะประทับใจมากเลยล่ะ ที่นอนก็แสนนุ่ม แล้วอยากทำเล็บกันสักหน่อยไหมล่ะ มันเข้ากับเธอมากเลยนะติง แมรี่ตัดสินใจออกไปที่ลานบ้านของเธอในตอนเย็น และดูมัลติดูที่เธอชื่นชอบด้วยโปรเจคเตอร์สุดโปรด และอย่างที่รู้กัน การดูอะไรบางอย่างด้วยกันมักทำให้เราสนิทกันเสมอ อย่างเพื่อนบ้านเหล่านี้ด้วยล่ะ เอาล่ะในขณะที่ตัวละครของเรากำลังดูมัลติดูอยู่ และขอแนะนำให้เธอกดไลค์วิดีโอนี้ subscribe ช่องของเรา และดูเวลาช่วงตลกๆของตอนนี้ต่อไปนะ